สวัสดีครับ ขออนุญาตใส่หูฟังนะครับทุกคน วันนี้เนี่ยผมจะมาเป็นคนดีใน Dead Rails โดยเราจะไม่เอาชีวิตไม่ว่าจะเป็นซอมบี้หรือหมาหรืออะไรก็ตามแต่หมาป่าเราก็ไม่ฆ่า คือผมจะมาเป็นคนดีแล้วครับทุกคน และก็เนื่องจากว่าเราจะไม่ฆ่า ผมจะไม่พูดคำหยาบจะไม่มีคำว่าไอ อะไรประมาณนี้นะครับ คือเราจะเล่นแบบคนใจเย็น เล่นแบบผู้ใหญ่เล่นกัน โอเคนะ ผมจะไม่หัวร้อน ถ้าหัวร้อนเนี่ยคลิปนี้ให้จบทันที มาครับทุกคน อย่างแรกเราจะมาซื้ออาชีพมันก่อน ผมคิดว่าอาชีพที่เหมาะสมที่สุดเนี่ย ก็คือคนขับรถสามารถขับรถไฟได้เร็วขึ้น แต่พวกมันมีสิ่งอ่าภาษาไทยอาจจะแปลกๆนะครับ ความสามารถเนี่ยผมสรุปให้ง่ายๆเลยนะก็คือเราสามารถขับรถไฟได้เร็วขึ้น และก็พลังชีวิตของเราเนี่ยจะเหลือแค่ครึ่งเดียวนะครับ ตอนเริ่มเกมจะไม่มีอาวุธระยะประชิดนะครับ มีฐานมาให้สองก้อนห้าสิบพันธบัตรเรียบร้อย โอ้คนขับรถไฟมาเรามาเตรียมของกันก่อนดีเลยกว่า ปืนนี่เราไม่เอานะครับ วันนี้เราจะมาเป็นคนดีอ่ามีชุดเกราะกับมีฐานนะตรงนี้ ชุดเกราะสิบพันธบัตรผมคิดว่าเราต้องเอาหน่อยนะครับ โอเค ต้องมาผ่านเงินนะหนึ่งสองสามสี่โอเคแล้วได้ทหารมาสี่ก้อนลงกับที่มีอยู่เป็นหกก้อนเลยนะ แล้วก็ด็อกเตอร์ซื้อยาไปนะครับ โอเคได้โอ้โหเราเอาของมาเยอะมาก โอ้ขออภัยครับ เฮ้ยตัดออก เสื้อสูทสำหรับใส่ทำงาน เสื้อสุดเท่ของ Atgiz เสื้อ Sigma ที่เป็นหน้าของผมเอง สามารถเข้าไปดูได้ที่กลุ่ม Roblox Atgiz ว้าว ของเยอะมาก ใส่เกราะไปก่อนนะครับ แล้วก็มียา มียา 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 แล้วก็ยา แล้วก็ถ่าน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  อาวุธปืนเราจะไม่จับนะครับ อาวุธป้องกันตัวเราจะไม่จับเลย โอเค ได้เงินมาเจ็ดสิบเหรียญ ยาเราก็มีแล้วนะทุกคน ถ่านเรามีต้องหกก้อนนะครับเอ่อเราเอาอันนี้ไปดีกว่าลวดหนาม แล้วก็คบเพลิงนะ โอเค เงินเหลือเอาไปสักหน่อยละกันถ่าน ตอนนี้คือเรามีถ่านเยอะมาก แปดหมื่น เมตร แบบไม่ฆ่าใคร จะทำได้หรือเปล่าเนี่ย เราต้องรีบจบให้ไวที่สุดด้วยแหละ โอเคนะครับ เรากันไว้ก่อน เราคือนกพิราบอ้วนนะครับ ขี้เกียจทำรังดีๆไง ทุกคนทำรังลวกๆก็พอ ขอเพลิงนะครับ เพิ่มความสว่างนะครับ คุณผู้ชม คลิปนี้เราจะพูดเพราะๆนะ เราจะไม่ใช้คำหยาบ โอเค ติดฝั่งนี้นะครับ เผื่อมันกระโดดขึ้นมาตรงนี้ไง ตรงนี้สักหนึ่งอันนะครับคุณผู้ชม อย่าเพิ่งรำคาญผมนะ พี่แอคกิ๊กเป็นอะไรวะ โอเคถ่านสามก้อนเมื่อกี้เหลืออยู่สี่นะ เราขับรถไฟได้แรงเท่าไหร่เนี่ย คือผมยังไม่รู้นะคะว่ารถไฟจะขับได้แรงเท่าไหร่ เลยหกสิบไปแล้ว เจ็ดสิบห้า แปดสิบสี่ เร็วขึ้นอยู่นะเนี่ย โอเค แบบนี้แหละ ดีขึ้นมาหน่อย ตรงนั้นเหมือนมีโจรนะครับ เราจะผ่านไปนะ คือถ้าเราเอารถไฟไปเหยียบเนี่ย ผมไม่รู้ว่ามันจะ โอ้ยอย่าเพิ่งขาดคนสิครับ คุณโจรพูดอยู่ โอเคต่อนะครับ ถ้าเรารถไฟเหยียบเนี่ยผมไม่รู้ว่าเป็นเป็นการฆ่าหรือเปล่านะ อาจจะเป็นการฆ่าก็ได้นะ เออผมลืมบอกเลยเรามาทำ quest ห้ามฆ่านะ นี่เดี๋ยวขึ้นให้ดูนะครับ หวังว่าจะไม่มีสัตว์มาตัดหน้ารถเรานะครับ อันนี้ผมหมายถึงสัตว์แบบสัตว์อะเราขับไวมากตอนนี้ห้าหมื่นเมตรนะครับคุณผู้ชม แล้วเราจะหาเงินยังไง เราจะต้องหาเงินด้วยกันอะล่อเข้ามาให้ป้อมปราการเป็นคนจัดการ โอ้มีหมู่บ้านด้วยหมู่บ้านใหญ่มาก เราไม่แวะทำอะไรไม่ไหวแล้ว bye ยลวดหนามนี่มันนับไหมอะว่าเป็นการฆ่าอาจจะนับก็ได้นะโอเคถึงป้อมปราการอันแรกแล้วอ๋อมีหมาป่าเกิดตรงนู้นด้วยเรียบร้อยเราได้เงินยี่สิบบาทฟรีจากหมาป่าตัวนี้โอ้มีหมาป่ากับน้องหมาแต่เราไม่ได้เป็นคนทำนะครับโอเคเก็บไปนะครับซากศพ โอเคได้เงินมายี่สิบบาทยี่สิบบาทเราทำอะไรได้บ้างเนี่ยมีเกราะกันกระสุนอ่าอันนี้ผมว่าอาจจะต้องใช้นะครับเอาไว้กันพวกโจรยิงเรานะไม่งั้นเราเจ็บโอเคตอนนี้มืดแล้วนะอู้พระจันทร์แดงด้วยเรารอเลยรอเก็บทรัพย์เลยตอนนี้เกิดมาเลยเกิดมาเลยโอ้มาแล้วหนึ่งลายนะครับเงินของเราน่าจะสิบห้าบาทนะตอนนี้ มาอีกไหมมาอีกไหมอ่าโอเคมาอีกหนึ่งตัว เงินฟรีนะครับสามสิบบาท โอเคได้มาแค่สามตัวเองตอนนี้ตีห้าล่ะทุกคนไม่น่าเกิดแล้วนะครับเราไปกันเลยดีกว่ามุ่งหน้าสู่ สองหมื่น เมตรอู้มีโจรด้วยไปเราก็ตายอยากเจอยูนิคอร์นนะเนี่ยมีบ้านหลังนึงอ่ะแต่ทุกๆบ้านมันจะชอบมีซอมบี้อยู่แล้วอ่ะผมแวะผมก็น่าจะตายเนี่ยมีซอมบี้จริงด้วยข้างหน้ามีโจร
เอาแล้วไง
ผมมาเหยียบปะเนี่ยอย่าเข้ามา ผมฆ่าไปแล้วอ่ะผมฆ่าไปแล้วอ่ะมันจะผ่านไหมอ่ะเอ้าแถมมีตัวติดมาด้วยอ้าวทำไงอ่ะทุกคน น่าผมฆ่าเรียบร้อยผมฆ่าไปแล้วสองสามตัวอ้าวอย่างนี้ก็ผิดดิโอ้โหถึง checkpoint ต่อไปแล้วไปนะครับมุ่งหน้าถึง สามหมื่น เมตรตอนนี้รถไฟเร็วๆมากยูนิคอร์นหรือเปล่าไม่ใช่ โอ้โอ้โอ้โจรยิงผมเกือบตายข้างหน้ามีน้องม้าไม่ไม่ไม่โ อ้ยเกือบไปแล้วไอ้ขาวโอ้
Bye, have a great time.
โอ้โหมีแลบเทสลานะครับแลบเทสลาเหมือนจะไม่มีตัวอะไรนะถ้าผมจะไม่ผิดจนกว่าเราจะกดเสกนะครับตอนนี้เวลาบ่ายสองไปได้อยู่ถ้ามีอะไรผมจะกินน้ำมันงูวิ่งออกมาก่อนเลยอ่าไม่มีอะไรนะครับเราจะไม่ได้มาประกอบร่างเทสลาแต่เราจะมาขโมยร่างเทสลาไปขายแทนเดี๋ยวเก็บเชื้อเพลิงมาด้วยโต๊ะเชือกถังไม้ชิ้นส่วนเราเก็บชิ้นส่วนเทสลาเผื่อมันขายได้ทุกคนอยากรู้ว่าราคาเท่าไหร่กันไหมเดี๋ยวผมจะลองขายให้ดูนะครับนี่สมองนะครับมันเขียนว่ามีคุณค่าก็น่าจะมีราคาปะไปกลับกันดีกว่าผมรูทหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นขาหัวแขนตัวผมเอามาหมดเลยโอ้นั่นมันนายธนาคารนี่ <laughs> เขาเดินมาทำอะไรวะเขาเดินมาตามผมเหรอตอนแรกทุกคนจำได้ไหมที่ผมมองหน้ามันอยู่รอบนึงตามเรามาทันนี่เลยเหรอพวกโอเคแล้วน้ำมันเท่านี้เราน่าจะพอถึงอยู่รถไฟเราเร็วมากจะหมดก่อนก็พอโอ้นายธนาคารเดินมาไกลเกินโอ้โจรอีกแก อู้มันยิงมันยิงมันยิงอือเกือบตายข้างหน้าป้อมปราการกับเชื้อเพลิงที่ใกล้จะหมดเรียบร้อยเชื้อเพลิงหมดโอเคหมดข้างในพอดีนะครับโอ้มนุษย์หมาป่ามาด้วยมาเยอะเลยเดี๋ยวจะได้เอาของมันไปขายโอเคว้ายอะไรเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยครับลองขายชิ้นส่วนขายไม่ได้นะครับแล้วอย่างอื่นอ่ะขายไม่ได้เหมือนกันและนี่คือสิ่งที่ผมอยากรู้มาตั้งนานว่ามันจะขายเท่าไหร่โป้งโอ้โหแพงมากสองร้อยห้าสิบเลยพระเจ้า เยอะมากเราเก็บแวมไพร์ไปขายด้วยดีกว่า ตอนนี้เรารวยแล้วผมบอกเลยว่าเรารวยเอ้ยแล้วพวกนี้จะเป็นเชื้อเพลิงได้ไหมเนี่ยชิ้นส่วนเนี่ยอันนี้เพิ่งคืนที่สองนะครับเรามาถึงประมาณ สามหมื่น เมตรแล้วนะเกือบครึ่งทางได้แวมไพร์มาห้าตัวนะครับคืนนี้เหมือนยิ่งผ่านไปหลายคืนยิ่งออกมาเยอะเรื่อยๆนะโอ้โหแล้วมีเงินห้าร้อยสามสิบเก็บพวกนี้เป็นเชื้อเพลิงเผื่อใช้ได้ขอให้มีถ่านขายให้มีถ่านขายผมสบายเลยเราจะมุ่งหน้ายาวได้เลยนะครับก้อนละยี่สิบเอ้ยเห็นอะไรปะอันนี้คือถ่านนะครับอู้โอเคกอไหลเราไม่ต้องก็ได้คือตอนเนี้ยสองก้อนจะไปได้ แปดพัน เมตรนะครับเดี๋ยวผมขอกดคลิกเลขก่อนนะถ้ากับว่าตอนนี้เราเหลืออยู่ ห้าหมื่น เมตรนะครับเราต้องไปหาร สี่พัน นะเราเอา ห้าหมื่น เมตรไปหาร สี่พัน เพราะว่าหนึ่งก้อนไปได้ สี่พัน เมตรเราต้องใช้ประมาณ สิบสองถึงสิบสาม ก้อนในการไปให้ถึง แปดหมื่น เมตรนะครับโอเคสี่แล้วนะ สิบสามก้อนนะผมซื้อเผื่อไว้เลยรวดเดียวถึงแน่นอนรอบนี้แต่ผมกลัวผมไม่ผ่านจังทุกคนมารอดูนะว่าผมจะฆ่ามาแล้วมันจะให้ผ่านหรือเปล่าขอทดลอง <laughs> ใส่ไม่ได้นะครับใส่ไม่ได้มันเผาไม่ได้โอเคเราทิ้งเลยก็ได้ไม่มีประโยชน์อะไรเลยน้ำมันงูเพิ่มให้หมดเลยนะรอบนี้โอ้ได้มาเยอะมากน้ำมันงูกี่ขวดวะเนี่ยเจ็ดขวดนะทุกคนน้ำมันงูเราโหคือใช้ยังไงก็ไม่ตายแล้วผมว่าแบบนี้แล้วคืออยู่จนจบเกมได้สบายเลยอันนี้ผมกลัวผมเอาไปฆ่ามันจังผมปิดทิ้งเลยนะครับอันนี้เราเอาทิ้งเลยโอเคแล้วก็ปิดไว้ไม่ให้ตัวอะไรเข้ามา เอา โอเคดีๆนะยังเหลือนี่แผ่นโลหะเราวางไว้แถวนี้ดีกว่ามันได้ยิงเราไม่ได้ก็อันนี้โอเค
A few moments later.
มุ่งหน้าสู่ สี่หมื่น เมตร bye bye หมู่บ้านพวกซอมบี้น้อยตามไม่ทันหรอกเราวิ่งเร็วมากเฮ้ยไม่ใช่วิ่งขับโอ้มีม้าขาวสี่ตัวผมว่าอาจจะมียูนิคอร์นสักตัวหนึ่งก็ได้นะตรงนั้นน่ะเสพบรรยากาศรอบๆทะเลทรายไปทุกคนยังไม่เบื่อแบบทะเลทรายกันหรอ <laughs> ผมลงแล้วทุกคนชอบดูกันมากเลยใครชอบก็กดไลค์เข้ามาหน่อยนะครับผมไม่แน่ใจนะว่ายิ่งเราวิ่งไวเนี่ยรถไฟเราวิ่งไวแปดสิบสี่มันจะ burn พลังงานเยอะหรือเปล่าหรือว่าเสียเท่าเดิมแต่ว่ามันอาจจะเสียเท่าเดิมนะครับเพราะว่ารถรถไม่ค่อยเร็วนะแป๊บเดียวก็สี่หมื่นเมตรแล้วเราจะไปยาวเลยนะครับอ๋อปราสาทตอน สี่หมื่น เมตร นายก็ไม่ได้อยู่แล้วมีแค่ยานะครับทั้งตัวทั้งเนื้อทั้งตัวมีแค่ยาโอเคไปต่อนะครับเชื้อเพลิงดูดิใช้แค่ครึ่งถังนะครับในการที่จะไปอีกที่หนึ่งแสดงว่าอีกที่หนึ่งก็แค่ครึ่งถังเอง โอ้ยโอ้ my god ผมเกือบตายทุกคนโอ้เมื่อกี้ผมโดนยิงเกือบตายอ๋อ ดีนะมีน้ำมันงูเชื้อเพลิงผมใกล้จะหมดแล้วต้องรีบเข้าป้อมปราการอยู่ข้างหน้าแล้วนะโอ้โหหมาป่าเกิดด้วยโอเค น้ำมันหมดพอดีนะครับหมดเกลี้ยงเลยเติมไปเลยนะอ่ะอันนี้ไม่เกี่ยว <laughs> ออกไปสี่ก้อนนะครับแล้วก็ไปเลยหวาดเสียวเหลือเกินนะครับกับเรื่องน้ำมันเนี่ยมุ่งหน้าสู่ หกหมื่น เมตรแล้วก็ เจ็ดหมื่น เมตรยาวๆเลยนะครับค่อยไปเติมตอน เจ็ดหมื่น เมตรนะโอ้ อันนั้นมันยูนิคอร์นนี่ทุกคนโอ้โหเสียดายนะครับเนี่ยมีเขาอย่างนั้นอ่ะโหเจอป้อมปราการด้วย ทางด้านขวาของเราจะมีหมู่บ้านและมีโบสถ์เฮ้ย <laughs> มีซอมบี้ด้วยริงกางโกเลโกเลโกวาชาลิงกางกูลิงกางโกไปนะครับมุ่งหน้ากันต่อสู่ เจ็ดหมื่น เมตรค่อยไปเติมพลังอยู่ เจ็ดหมื่น เมตรนะ Let's go let's go ทางด้านขวา <laughs> อุ้ยแบงค์สองแบงค์เลยผมว่าไอ้ลุงธนาคารตามยาวตรงนี้โอเคถึงพอดีนะครับความเร็วเริ่มตกเดี๋ยวเราจอดก่อนแล้วกัน เราเติมเชื้อเพลิงเต็มถังตอนนี้ขอแวะพักสักนิดนึงนะครับโอ้โหรถเรากี่ล้อเนี่ยเออทุกคนสงสัยไหมว่ารถไฟมีกี่ล้อผมจะนับให้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดบวกแปดเอาครับสิบหกล้อนะทุกคนเราควรย้ายบังเกอร์เอาไว้ตรงนี้ดีกว่าผมรู้สึกว่าผมโดนยิงบ่อยมากเลยไปนะครับมุ่งหน้ากันต่อ แปดหมื่น เมตรสุดท้ายเราจะขับเข้าไปข้างในแล้วก็ไปเปิดปุ่มจากนั้นก็จะวิ่งหนี <laughs> ถึงแล้วทุกคนข้างหน้าเราเป็นป้อมปราการนะครับเราต้องเตรียมตัวโอเคโอเคเราโดนยิงแน่นอนจะตายก็พอนะครับโอเคเรามาถึงแล้วเรามาถึงแล้วโอเคเรากินน้ำมันงูก่อนทุกคน สวยแล้วไง อ้าวผมตายต้องชุบดูทุกคนแล้วเราก็จะดึงถ้าชุบมาเท่ากับเราฆ่าดิเราอาจจะไม่ได้เป็นคนฆ่าก็ได้นะครับลองดู โอเค ผมตาย เราจะใจเย็นนะครับ โอเคครับไม่เป็นไรเมื่อกี้เราฆ่าม้าไปด้วยแหละผมไม่รู้มันจะผ่านหรือเปล่าคนรักความสงบสุขอันนี้คือ quest ที่เราทำนะครับได้สามสิบพันธบัตรเลยนะก็คือไม่ต้องฆ่าศัตรูยกเว้นหอคอยนะครับฆ่าได้ที่เราชนม้าไปอ่ะก็คือยังไงก็ไม่ได้นะครับเหมือนเดิมผมจะเอาถ่านไปอย่างเดียวเลยทีเนี้ย สิบสองนะครับตอนนี้มีสิบสี่ก็รวมอาชีพผมด้วยเราถลุงเงินแดงไปเกือบหมดเลยเราอาจไม่แวะนะครับแต่ผมกลัวผมดวงซวยเจอม้าเดินผ่านทางนี่แหละเราซื้อถ่านเพิ่มมาอีกสามก้อนนะที่เหลือค่อยหาเงินด้วยการบุกแลบเทสลานะทุกคนมันได้เยอะมากเลยไป แปดหมื่น เมตรรอผมอยู่ระหว่างทางหวังว่าจะไม่เจออะไรหมู่บ้านแรกของเรานะครับผ่าน เฮ้ย ผมชนมาได้ไหมอ่ะไม่รู้นะครับรอดูนะ แปดหมื่น เมตรมาขนาดนี้แล้วโอเคจุดจะไปที่สองนะครับโอเคไปกันต่อ โอ้โหโดนยิงโอ้โหดีนะไม่เข้าหัวข้างหน้าผมเหมือนเป็นหมาอย่าบอกแล้วผมต้องชนหมาอีกรอบนึงอย่านะ เฉียดเหรอเฉียดเหรอรอดมันตายไปหนึ่งตัวด้วยมันตายเหรอ ผมดวงซวยหรือเปล่าเนี่ยโอเคตอนนี้ผมไม่ค่อยมีถ่านอ่ะทุกคนแล้วเหลือสามก้อนนะครับเราไปไม่ถึง แปดหมื่น เมตรแน่นอนผมว่าเราต้องอ่านู่นนะครับที่เอาถ่านแล้วมีป้อมปืนอยู่พอดีนะคือเราจะล่อซอมบี้เนี่ยมาให้ป้อมปืนฆ่าเพื่อที่จะเอาถ่านในบ้านนะครับมานี่เร็วมานี่เร็วมานี่เร็วเออมาเลยป้อมปืนช่วยนี่นะครับป้อมปืนช่วยเรา โอเค เราเก็บเป็นเชื้อเพลิงเพิ่งได้สัมผัสตัวซอมบี้ครั้งแรกเนี่ยข้างในบ้านมีไหมเห็นนะข้างในบ้านไม่มีนะหนึ่งก้อนสองก้อนโอเคนะครับถ่านสามก้อนเท่านี้ก็เหลือเฟือแล้วมุ่งหน้ากันต่อนะครับห้าหมื่นเมตรแล้วตอนนี้เราฆ่าหมาไปหนึ่งตัวแล้วก็หมาอีกหนึ่งตัวนะครับขอล่ะอย่าเจอแลบเทสลาแถวๆนี้นะเพราะมันตอนกลางคืนนะครับ พูดปั๊บ
แม่งมาปั๊บเลยทุกคน
หูหมาป่าตัวบักเอกเลยนะครับ เอาไงดีวะไม่แวะนะครับมีหมาป่าอยู่เสียดายนะครับโอ้โหตาแดงมาเลยดวงซวยมากดวงซวยมากตอนนี้เราไม่มีอะไรเลยนอกจากน้ำมันงูแค่สองขวดข้างหน้าผมเป็นโจรปะน่ะ โอเคเราเกือบฆ่ามันอ่าเหมือนเราจะได้ม้ามาหนึ่งตัวด้วยแล้วคือเจ้า <laughs> มันแบกเจ้านายมันมาด้วยโอ้โหตายอย่างงี้ก็ตายสิครับโอเคเจ้าม้าน้อยเราได้ม้ามาหนึ่งตัวเอาละเอาละได้ม้ามาขายหนึ่งตัวเอ้ยได้ม้ามาขับเล่นหนึ่งตัวนะครับดูนะครับว่ามีโล่หรือว่ามีอะไรขายให้เราไหมตรงนี้ไม่มีนะครับมีไดนาไมต์กับเกราะป้องกันแต่เราเงินไม่พอที่จะซื้อเกราะหมวกได้ซ้ำผมซื้อน้ำมันงูไปเลยนะครับเรียกว่ารอบนี้เราจนกว่ารอบก่อนมากนะครับเราเอาเจ้าม้าเอาพูดตรงๆเลยว่าเอามาบังกระสุนไว้ตรงนี้นะครับมุ่งหน้าสู่ เจ็ดหมื่น เมตรฐานเราพอถึงอยู่แล้ว อืมนี่ไงกันกระสุน <laughs> น้องม้าเลือดลดนิดนึงแต่เราเลือดไม่ลดเลย นี่ไงม้าบังกระสุนให้ผม <laughs> ทำดีมากสหายตอนนี้ถึง เจ็ดหมื่น เมตรแล้วนะงั้นเราจะรอบุกไปตอนอ่าตอนกลางวันนะครับเราขอฟาร์มไปตรงนี้ก่อนนะทุกคนคือบุกไปตอนคืนเหมือนเมื่อกี้คือแวมไพร์มันเกิดไงแล้วก็ไม่ไหวนะครับตรงนั้นมีมียูนิคอร์นไหมเฮ้ยมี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 ตอนนี้ไงโอ้โหเขาเขาใหญ่มากมานี่เลยเจ้าม้านี่คือการจับม้าของยุคคาร์บอยนะครับ <laughs> โอเคเรียบร้อยยูนิคอร์นเรียบร้อยกลายเป็นเงินไปแล้ว <laughs> เท่ากับไอหัวสมองเลยนะหัวสมองก็สองร้อยห้าสิบเหมือนกันเราซื้อยาไปเลยยานี่คือที่สุดนะครับต้องการยาแปดขวดนะครับโอ้โหผมคิดว่าผมแบบจะจนแล้วที่ไหนได้นะครับ แต่เหลือเงินอยู่ห้าบาทตอนนี้จนแล้วโอ้โหไม่มีอะไรเป็นประโยชน์เลยครับนอกจากเกาะอะไรงั้นผมว่าเราเสี่ยงเดินทางไปเลยดีกว่านะเรามีแค่ม้าที่เป็นตัวกันกระสุนให้เราขอบใจนะเจ้าม้า <laughs> คืนนี้เป็นคืนฟ้าผ่านะครับมุ่งหน้าสู่ แปดหมื่น เว้ยโอ้โหข้างหน้ามีม้าเต็มเลยจอดก่อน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 ชิวชิวออกไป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 โอเคยังดีที่เราไล่ได้นะครับไม่ใช่ม้าโจรรอม้าลงลงโอ้โหเราโดนยิงแล้วตอนนี้ตอนนี้คือผมโดนยิงแล้วขอวิ่งอ้อมมาทุกคนโอเคมันยิงไม่ได้แล้วคือโจรมันมองเห็นเราทะลุกำแพงนะครับเอาไงดีวะเจ้าม้าแล้วมีหมาป่ามาด้วยโอเคโดดลงโอเคนะครับโจรโจรวิ่งไปทางหน้าทุกคนเห็นปะ โอเคเราเปิดสะพานแล้วเราเปิดสะพานแล้ว <laughs> เหมือนจะรอดสามนาทีนะครับรอไปสบายสบายเลยปะเนี่ยตอนนี้เหลือเวลาแค่หนึ่งนาทีกว่าๆนะโอ้โอ้ผมโดนยิงหัว โอเคมา <laughs> ผมมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วเรียบร้อยนะครับสะพานจะประจบกันแล้วผมจะผ่านหรือเปล่าวะเนี่ยเรียบร้อยมาดูสิว่าผมจะผ่านไหม yes เราผ่าน ผมคิดว่าผมจะไม่ผ่านนะครับเราข้ามม้าไปโอ้โหคุ้มไหมเนี่ยผมใช้เงินแดงไปเยอะกว่าที่ได้อีกนะเราได้เงินแดงมาสามสิบผมใช้เกินไปสามสิบแน่นอน ขอบคุณทุกคนที่ดูจนถึงตอนนี้นะครับผมฝากกดไลค์ด้วยนะไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าซื้อผมด้วยล่ะซิกมาบอย